กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง กับบ่าวต่าย บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้กะประมาณ 8-9 โมงเนาะ หากะลุกแต่ไข้แต่หนาวได้พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
ก็มาเข้าสู่เวียกสู่งานเฮาต่อคือเก่าเนาะ
สานต่อเวียกโตนี้อีกพี่น้อง อยากให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ย
พอดีว่า
ให้มันสะดวกสบาย
บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยสบายกันทั้งเบิดเฮือนเลยเนาะ ไข้หวัดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โตนี้คือคานที่เฮาเทแล้ว ว่าเทแล้วเรียบร้อย คานโตนี้ แล้วกะสิได้มาเข้าแบบโตนี้ มัดเหล็กแล้วเรียบร้อยแล้ว มัดเหล็กแล้วเรียบร้อย แล้วก็เข้าแบบโตนี้เนาะ เข้าแบบโตนี้แล้วเฮาก็สิเทโตนี้ต่อ
เทโตนี้แล้วจั่งสิไปขุดร่องโตนั้น เจาะโตนั้นต่อพี่น้องเอ้ย โตที่ว่ายังบ่ทันได้
เฮาสิเทสองคานนี้ก่อนเนาะ
แม่นๆ
เทคานนี้แล้ว แล้วก็สิได้มาเทคานโตนี้ต่ออีกพี่น้อง โตนี้ต่อไปใส่โตนี้อีกเนาะ เทคานโตนี้จากโตนี้มาหาโตนี้ ปึ๊บ มาใส่โตนี้เลย เดี๋ยวเทคานโตนั้น เทคานโตนั้น ก็ถือว่าโอเค บาดนี้แล้วก็สิก่อเป็นคลองเนาะ แล้วก็สิขุดเฮ็ดเป็นคลองเป็นร่องน้ำ ยาวสุดพู้น พู้นแหละพี่น้อง พู้น สุดออกไปฮอดนอกพู้นแหละเนาะ แล้วเฮาก็จึงสิค่อยสิได้เทพื้น เพราะเฮาต้องเฮ็ดให้มันแล้ว วางไว้ให้มันแล้วเบิดก่อนเนาะ เฮาจั่งค่อยเททีเดียวพี่น้อง ว่าเฮาเทคานแล้ว เทคานแล้วก็เทพื้น บาดนี้ก็เทคานก่อคลอง ก่อคลองแล้วก็จั่งเทพื้น เทพื้นแล้วก็ถือว่าปกเบิดเลย แล้วเรียบร้อยเบิดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าแบบก่อน กำลังขูดอันนี้ออก แป้นแบบเฮาก็เป็นแป้นเก่าเฮานี่แหละ อันนี้ก็คือเหล็กที่เฮามัด เหล็กปลอกเมี้ยนเนาะ บาดนี้ก็สิไปซ่อยกันเข้าแบบก่อนพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิตอกไม้แปะก่อนเนาะ ใส่บีบปากมัน อะไร 13 ตอกก่อน
โอ้ เจ้าว่าสิบ่ถึงนะ
ตอกแล้ว ตอก สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พ้อกันคือเก่าคือเดิมอีกแล้ว ตามมันบ่
เอาใส่ สอง สอง เอ้า มันเป็นบางเนาะ ดีอยู่ เบิ่งเด้
ตอกตัวนั้นก่อนก็ได้ ตอกตัวนั้นก่อน
ใส่ดินเลย บ่อนต่อเพิ่มหน่อยหนึ่ง หรือว่าใส่บีบกับอีกบ่ตัวนี้
ได้เลย ใส่บีบกับตัวนี้ ขัดกับตัวนี้
ใส่
ดินโลดนะ
ดันมา ดันขึ้นมา
เอาดินลงถมร่องมันพี่น้อง ถมร่องแบบนี้เลยเนาะ นี่ อันนี้เฮาก็อนามัยออก เอาดิน
อนามัยแบบนี้แหละพี่น้อง คันเฮาใช้พื้นอันคานเป็นดินแล้ว เฮาก็อนามัยให้มันเป็นระเบียบแล้ว เฮาจั่งหดน้ำ หดน้ำ หดน้ำ เฮาจั่งเอาปูนมาลง
คือดินที่เฮาถมทางขอบมัน
ต้องอนามัย
ทางขอบมันสิประมาณนี้เนาะ ถมดินทางขอบมันเพื่อให้มันดันแป้นไว้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หลักอันนั้น เฮาใส่ตอกหลัก ตอกหลักเอาโลด บัดนี้เฮาแล้วแบบซี้แล้วเฮากะถมข้างถมหยังมันเนาะ ถมข้างถมหยังมันแล้ว แล้วเฮากะน้ำมาหดพี่น้อง หดแล้วก็สามารถเทได้ ก็สิมาเข้าตัวนี้ต่อบัดนี้ ตัวนั้นถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเข้าตัวนี้ต่อบัดนี้พี่น้อง มาแทก แล้วก็ตัดเจียนใส่เนาะ เพราะว่าห้องมันแต่ละห้องมันก็บ่คือกันนะ เฮาก็ต้องได้เจียน ได้ตัด ได้แทกใส่เนาะ ให้มันเสมอเสมอ พอดีพอดี ตอนนี้พ่อน้องบิวเพิ่นก็เปลี่ยนแป้นคุมผ้าก่อน บาดนี้เฮาก็ใส่ตัวนี้เนาะ
ย่อขึ้นมาหน่อย อันนี้ฮองไว้
เอาตัวนี้ฮองไว้
ฮองทางใน เออ ฮองทางใน
ฮองก็ได้ ตัวนี้นั่นล่ะ บาดนี้ก็ตัดแป้นอีกตัวนี้เนาะ ตัดตัวนี้อีก จั่งสิได้เอาใส่อีกบาดนี้พี่น้อง มา
โอ้ย ย่านแต่คาดูต่อเด้
เข้ามาเลย หอมไปเนาะ ตอกลงก็ได้
เอาตักออกไปเลย มันจั่ง ตักได้ เบิ่งแทกดูปากมันได้บ่ 13 คันบ่ได้บีบปากแล้วพอดีมันงัดทั้งคือ พอดีเลย
แข็งตึงโลด ໄປກ່ອນເດີ. ຂຶ້ນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄດ້ລະດັບ. ຊິຕອກລັອກໄວ້ກ່ອນເດີ ໃຫ້ມັນເຖິງລະດັບມັນກ່ອນເດີ ຈັບເດີ. ເອົາປະ ຮຽບຮ້ອຍ. ອອກໄປ ໃຫ້ມັນລົງ ເລື່ອງປານໃດດອກ. ນີ້.
นี่ก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่เลย แบบซี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย ถือว่าแล้วเรียบร้อยสำหรับเข้าแบบ บาดนี้ก็เตรียมพร้อมเทคานเลยพี่น้อง บาดนี้ผสมปูนเทคานเนาะ
แม่นๆ
เอาละพี่น้อง มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแบบเทคานเฮานี่ก็แบบเรียบๆง่ายๆเนาะ สบายๆพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าเบิ่งบัดขั้นตอนการเทพู้นแหละพี่น้อง ก็สิได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย